ที่ทำการปกครองอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี กรมการปกครอง ได้เปิดเวลาทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง โดยไม่มีพักเที่ยง มีบริการรับส่งโดยสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดบริการ มีจุดก่อนเข้าบริการและจุดแรกรับโดยกำนันผู้ใหญ่บ้าน คอยให้คำแนะนำในด้านการเตรียมเอกสารต่างๆ มีการจัดทำป้ายชื่อและลำดับขั้นตอนการบริการ ณ จุดให้บริการแก่ประชาชน รวมถึงมีการจัดระบบคิวเพื่อให้การบริการที่เป็นธรรม มีการออกแบบสถานที่การให้บริการให้มีความสะดวกรวดเร็ว มีแสงสว่างที่เพียงพอสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชนในการใช้บริการ รวมถึงมีเก้าอี้พักรอที่มีสถานที่กว้างขวาง มีการติดตั้งแถบเตือนในพื้นที่ต่างระดับเพื่อลดอุบัติเหตุ ที่ทำการปกครองยังให้ความสำคัญกับความสะอาดของห้องน้ำให้มีความสะอาดและถูกสุขลักษณะ และกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ หน่วยงานยังให้ความสำคัญกับการออกแบบพื้นที่แบบ Universal Design โดยมีพื้นที่จอดรถสำหรับคนพิการ ทางลาด สถานที่ติดต่อสำหรับคนพิการหรือผู้มีข้อจำกัด การมีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นรถเข็น และศาลาที่พักผ่อนหย่อนใจ รวมถึงพื้นที่สีเขียวรอบๆที่ทำการปกครองอำเภอศรีมโหสถ พร้อมเป็นพื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมร่วมกันสำหรับประชาชน หรือพื้นที่สำหรับการออกกำลังกายร่วมกัน หรือแม้กระทั่งการจัดกิจกรรมทางด้านกีฬาต่างๆภายในชุมชน หน่วยงานยังมีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ และการรณรงค์การใช้แก้วที่สามารถใช้ซ้ำได้เพื่อลดพลาสติก หน่วยงานยังมีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน อย่าง โซล่ารูฟท็อป โดยโครงการดังกล่าวมีแอปพลิเคชันสำหรับเจ้าหน้าที่ในการใช้ เพื่อตรวจสอบว่าหน่วยงานมีการใช้พลังงานอย่างไร มีการประหยัดค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานอย่างไรบ้าง ที่ทำการปกครองอำเภอศรีมโหสถ มีงานบริการครอบคลุมประเภทงานดังนี้ งานบริการทะเบียนและบัตร งานศูนย์ดำรงธรรม งานอำนวยความเป็นธรรม ณ ชั้นหนึ่ง งานบริหารงานปกครอง งานสำนักงานอำเภอ และงานความมั่นคง ณ ชั้นที่สอง โดยมีการแยกส่วนงานกันอย่างชัดเจน อีกทั้ง หน่วยงานยังมีงานบริการข้อมูลข่าวสารภาครัฐ พร้อมคอมพิวเตอร์บริการประชาชนสำหรับการค้นหาข้อมูล งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ผ่านโครงสร้างศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ และขั้นตอนของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ หน่วยงานยังมีการจัดทำและปรับปรุงคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ในทุกหน่วยงาน โดยมีการระบุขั้นตอน ระยะเวลา ค่าธรรมเนียม หน่วยงานยังมีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ เช่น ไทยดี การยืนยันตัวตน การแจ้งย้าย หรือทะเบียนราษฎรต่างๆ การให้บริการ โดป้า Citizen Service ผ่านทางแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ เป็นการรวบรวมงานอนุญาตทางปกครองไว้ สาม การลงทะเบียนขอรับบริการล่วงหน้าผ่านออนไลน์ ทางคิวออนไลน์ สี่ ระบบการร้องเรียนร้องทุกข์ ดำรงดามะ ดอท โดป้า ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ห้า ที่ทำการปกครองยังมี เฟซบุ๊ก แฟนเพจ หน่วยงานมีกลไกการรับเรื่องร้องเรียนอย่างตู้ราชสีห์ อำเภอ ดอท คอม ระบบการร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านดำรงดามะ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช เฟซบุ๊ก แฟนเพจ หรือกลุ่มไลน์กำนันผู้ใหญ่บ้าน อีเมลของที่ทำการปกครองอำเภอศรีมโหสถ และการติดต่อผ่านโทรศัพท์โดยตรง อีกทั้งยังมีการจำกัดขั้นตอนไว้ว่าตรวจสอบภายใน สาม วัน รายงานภายใน ห้า และแจ้งผลภายใน เจ็ด นอกจากช่องทางที่กล่าวไปข้างต้น ยังมีช่องทางการติดต่อผ่านทางโทรศัพท์ สายด่วน หนึ่งห้าสี่แปด หรือ หนึ่งห้าหกเจ็ด และการออกตรวจส่งหน่วยโมบายยูนิตในพื้นที่ ที่ทำการปกครองอำเภอศรีมโหสถ ยังมีการจัดทำแผนบริหารความต่อเนื่อง และการประชาสัมพันธ์การปรับปรุงแผนเป็นประจำในทุกๆปี เพื่อทำให้ข้อมูลบนแผนเป็นปัจจุบันมากที่สุด รวมถึงมีการซักซ้อมในทุกๆปี โดยเป็นการประสานงานกับเทศบาลตำบลโคกปีบ อย่างเช่น การซักซ้อมหนีไฟ หรือการใช้หอประชุมเป็นสถานที่สำรอง หน่วยงานยังมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปฝึกอบรมตามโครงการต่างๆ เพื่อเพิ่มศักยภาพและทักษะ รวมถึงมีความสามารถในการสอนทักษะต่างๆนั้น แก่เจ้าหน้าที่อื่นในหน่วยงาน อีกทั้งยังมี Morning Brief ในการสรุปข้อมูลต่างๆประจำสัปดาห์ หน่วยงานยังมีการถ่ายทอดความรู้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นบุคลากรสำคัญในพื้นที่ หน่วยงานยังได้มีการนำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีมาพัฒนางานบริการ เช่น การจัดทำ คิว อาร์ Code รวบรวมคู่มือปฏิบัติงานหรือคู่มือประชาชน และแบบสำรวจความพึงพอใจผ่าน Google Form สำหรับให้ประชาชนใช้ในการประเมินการให้บริการของหน่วยงาน โดย คิว อาร์ Code ดังกล่าว จะอยู่ที่จุดการให้บริการในป้ายชื่อของบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่นั้นๆ ในหน่วยงาน อีกทั้งที่ทำการปกครองยังสนับสนุนให้มีการจองคิวออนไลน์ ผ่านทางระบบคิวออนไลน์ เพื่อลดความหนาแน่นของผู้ใช้บริการ รวมถึง โดป้า Citizen Service ที่เป็นงานบริการออนไลน์ รวบรวมงานใบอนุญาตทางการปกครองเอาไว้ในจุดจุดเดียว อีกทั้งการให้บริการผ่านอำเภอ ดอท คอม ซึ่งเป็นจุดรวมทั้งข้อมูลข่าวสาร และคู่มือประชาชนการให้บริการต่างๆ ยิ่งไปกว่านั้นยังสนับสนุนแอปพลิเคชันไทยดี ซึ่งเป็นระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตน การแจ้งย้าย รวมถึงการขอคัดเอกสารทะเบียนราษฎร โดยการขอคัดเอกสารดังกล่าวจะเป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ สามารถนำไปใช้ได้ โดยไม่มีค่าธรรมเนียม ที่ทำการปกครองอำเภอศรีมโหสถ ยังให้ความสำคัญกับความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการ โดยหน่วยงานใช้วิธีการเก็บแบบทั้งออฟไลน์และออนไลน์ รวมถึงการคำนวณกลุ่มตัวอย่างนั้น หน่วยงานจะใช้สูตรคำนวณของทาโร่ ยามาเนะ โดยประชากรทั้งหมดคือ ห้าพัน ค่าความคลาดเคลื่อนคือบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นกลุ่มตัวอย่างจึงควรมีประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ รายเป็นต้น โดยผลการสำรวจประเมินความพึงพอใจการให้บริการของที่ทำการปกครองอำเภอศรีมโหสถ มีประชาชนประเมินความพึงพอใจทั้งหมดจำนวน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน โดยเป็นรูปแบบออฟไลน์ สองร้อยสิบ คน และเป็นรูปแบบออนไลน์ สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน มีผลความพึงพอใจของประชาชนเฉลี่ยอยู่ในระดับดี โดยมีคะแนนประเมินเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสองสาม คะแนน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ โดยผลที่ได้มีจุดที่น่าสนใจดังนี้ งานบริการที่ได้รับผลความพึงพอใจมากที่สุดคืองานทะเบียนและบัตร ประชาชนรู้สึกได้รับความพึงพอใจเมื่อมีการเปิดในช่วงเสาร์อาทิตย์ จุดที่ประชาชนพึงพอใจคือจุดการให้บริการและจุดพักคอย ขั้นตอนการให้บริการ เจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษา และคอมพิวเตอร์เพื่อบริการประชาชน รวมถึงการประชาสัมพันธ์คู่มือการให้บริการประชาชน หน่วยงานยังมีการให้ความสำคัญกับรีวิวบนโซเชียลมีเดีย เช่น Google หรือ Facebook เป็นต้น ที่ทำการปกครองอำเภอศรีมโหสถ มีผู้ใช้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ในปี พ.ศ. สองห้าหกเจ็ด จำนวน ห้า ช่องทาง ดังนี้ การบริการจองคิวออนไลน์ การติดต่อสอบถามผ่านเฟซบุ๊ก แอปพลิเคชันไทยดี Google Forms และระบบรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ รวมทั้งสิ้นจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ราย ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากปีก่อนๆ ในท้ายที่สุดนี้ หน่วยงานก็ยังจะคงพัฒนาต่อไปเพื่อความสะดวกของประชาชน